เดี๋ยววันนี้นะคะน้องพลอยมาเก็บบรรยากาศการปล่อยรถน้องคันนี้ให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้น้องพลอยจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยว่าออกรถคันนี้นะคะ ออกง่ายไหมผ่อนถูกไหมนะคะ แล้วน้องพลอยบริการเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันเลย ระบบไฟนะคะ มันก็จะมีอันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะคะ ไฟหน้าไฟหลังเนาะ เป็นไฟสูงไฟต่ำนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่นี่นะ โอเค ไฟเลี้ยวติดนะคะ ติดไหมโอเคจ้ะแล้วก็อันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็วิทยุดังแอร์เย็นเนาะโอเคเราลองเปิดไฟเก๋งหน่อยไฟเก๋งติดไหม ข้างตรงกลางด้วยนะ โอเคติดนะคะ อีกทีนึงอีกทีนึงโอเค ค่ะนี่นะคะ น้องบอลนะคะ ก็เดินทางมาถึงแล้วน้องบอลเดินทางมาจากไหนคะ
กรุงเทพครับ
เดินทางมาจากกรุงเทพเป็นไงออกรถกับพี่ดูแลดีไหม
ดูแลดีครับ
<laughs> ออกง่ายไหมคะออก
ออกง่ายครับ
เรียบร้อยนะคะ น้องพลอยก็ปล่อยรถเสร็จแล้วเรียบร้อยน้องบอลก็รับรถขับรถกลับบ้านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครอยากได้รถสวยสภาพดีนะคะ พร้อมใช้พร้อมขับผ่อนน้อยๆนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ อย่าลืมทักมาหาน้องพลอยได้เลยนะ น้องพลอยดันให้ทุกเคสค่ะ